เรื่องของการกำหนดระยะเวลาในการจัดเก็บเอกสาร ที่จะต้องทำเป็นส่วนหนึ่งของการ implement PDPA เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยที่เป็นที่ปรึกษา หรือเวลาที่ไปเป็นวิทยากรฝึกอบรมในเรื่องของ in-house training หรือว่า public training ก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะต้องลองฝึกลองปฏิบัติสำหรับผู้ที่เข้าเรียนรู้เลยนะครับ ก็คือการทำ data discovery หรือการค้นหาว่าในงานต่างๆของเราที่เราทำอยู่เนี่ย มันมีข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกจัดเก็บรวบรวมถูกใช้ถูกเปิดเผยส่งต่อ อยู่ที่ใดอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ต้องมีการระบุเรื่องหนึ่งอยู่เสมอเลยก็คือเรื่องระยะเวลาในการจัดเก็บจริงๆก็รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยเช่นวิธีการลบทิ้งทำลายสิทธิในการเข้าถึงอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการเอาไปจัดทำอะไรอย่างอื่นๆต่อไปยกตัวอย่างเช่น การจะทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัย หรือแม้แต่ส่วนที่สำคัญคือการทำ privacy notice นะครับ อย่างไรก็ตามใน อี พี เนี้ยก็จะเจาะจงคุยเฉพาะเรื่องของระยะเวลาในการจัดเก็บ ซึ่งก็จะคุยยาวนิดนึงนะฮะ เพราะมันมีหลายเรื่องที่อยากจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสักสองตอนย่อยนะครับ ตอนย่อยเนี่ยก็จะเป็นตอนย่อยที่หนึ่งนะครับ ก็จะพูดถึง ก็จะพูดถึงเรื่องหลักการพื้นฐาน แล้วก็เลยไปถึงตัวอย่างของการกำหนดระยะเวลาในการจัดเก็บเอกสารนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมากของหลายๆองค์กรนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขามีสิทธิ์ในการได้รับแจ้ง ได้รับแจ้งอะไรหลายอย่างเลย ซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบสาม นะครับ มาตรา ยี่สิบสาม ก็จะบอกไว้ว่า ในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลคือองค์กรของเรานี่แหละนะฮะ จะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบก่อน หรือในขณะเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลถึงรายละเอียดดังต่อไปนี้นะ แต่ก็ยกเว้นนะ ถ้าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาได้ทราบรายละเอียดนั้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องแจ้งก็ได้นะครับ เรื่องแรกที่ต้องแจ้งคือแจ้งวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมเพื่อนำไปใช้ แล้วก็เปิดเผยรวมทั้งวัตถุประสงค์อื่นนะครับที่กำหนดไว้ด้วยนะครับ อันที่สองที่ต้องแจ้งก็คือต้องแจ้งให้ทราบถึงกรณีที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาจะต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายหรือสัญญาหรือมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเพื่อเข้าทำสัญญารวมทั้งการแจ้งผลกระทบที่จะเป็นไปได้นะจากการที่เจ้าของข้อมูลเขาไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นกับทางผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อันที่สามนี่สำคัญมากนะครับ ก็จะไม่ไล่ไปทั้งหกเรื่องเลยเนาะ อันที่สามเนี่ยก็จะสำคัญมากคือ จะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบ คือข้อมูลส่วนบุคคลที่มีการเก็บรวบรวมและระยะเวลาในการเก็บรวบรวมไว้นะครับ ระยะเวลาในการเก็บรวบรวมไว้ ไอ้การกำหนดระยะเวลาเนี่ยบางองค์กรก็ไม่ได้กำหนดไว้ กฎหมายก็บอกไว้อยู่เช่นกันว่าในกรณีที่ไม่สามารถกำหนดระยะเวลาในการจัดเก็บรวบรวมระยะเวลาในการเก็บรวบรวมไว้ได้เนี่ยนะฮะ ก็ให้กำหนดระยะเวลาที่อาจคาดหมายได้ตามมาตรฐานของการเก็บรวบรวม ไอ้ตามมาตรฐานในการเก็บรวบรวมเนี่ยมันก็มีประเด็นว่า มันเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็ แต่ละองค์กรก็จึงต้องไปกำหนดนะครับว่าวิธีการ เก็บรวบรวมจะเป็นยังไงแล้วก็ระยะเวลาในการเก็บรวบรวมจะเป็นยังไงด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องสี่ ห้า หกซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องแจ้ง ตามมาตรายี่สิบสามเนี่ยก็จะไม่ลงรายละเอียดไปพูดถึงกันแล้วกันนะครับเพราะว่าคุยให้ฟังไว้ในหลาย อี พี พอสมควรเลย ส่วนที่อยากจะเริ่มต้นก็คือตรงนี้ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านทำระบบมาตรฐานคุณภาพใดๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นท่านทำมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ นะครับ ท่านทำมาตรฐานคุณภาพในเรื่อง ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า อย่างเงี้ยนะครับตัวมาตรฐานคุณภาพต่างๆเหล่านี้ ก็จะบอกท่านแหละว่าท่านจะต้องระบุเวลาในการจัดเก็บ Record หรือระยะเวลาในการจัดเก็บเอกสารนะครับอันที่จริงเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเวลาที่ท่านจะ นำตัวข้อมูลพวกนี้นะครับไปใช้สำหรับการระบุใน Privacy Notice ตามมาตรา ยี่สิบสาม เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่แหละครับคือตัวอย่างของในบางองค์กรนะครับที่เขากำหนดระเบียบปฏิบัติในงานบางอย่างของเขาที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบหลักของเขาเนี่ยเขาก็กำหนดไว้เช่นการฝึกอบรมเนี่ย เขาก็จะบอกไว้เลยว่ากระบวนการขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วมันมีแบบฟอร์มต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องอะไรบ้างและลองซูมดูนะครับว่าไอ้ตัวแบบฟอร์มเนี่ยก็จะกำหนดไว้นะครับว่า ระยะเวลาในการจัดเก็บแต่ละแบบฟอร์มเป็นยังไงบ้างผู้รับผิดชอบได้แก่ยังไงแล้วก็มีการจัดเก็บยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ถ้าองค์กรของท่านทำระบบคุณภาพ แล้วมัน มีรายละเอียดแบบเนี้ย คือมีการระบุไว้ว่าบันทึกคุณภาพหรือว่า Record ที่ท่านจะต้อง ใช้ในกระบวนการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีการกำหนดระยะเวลาในการจัดเก็บไว้มีการกำหนดรายละเอียดอื่นๆประกอบไว้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยสำหรับการนำไปใช้แจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบตามมาตรา ยี่สิบสาม ของกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ ก็อยากจะเล่าตัวอย่างให้ฟังนะครับยกตัวอย่างเช่น แบบฟอร์ม การสำรวจความจำเป็นในการฝึกอบรมเนี่ย ก็จะมีระยะเวลาในการจัดเก็บอยู่สองปี แผนการฝึกอบรมประจำปี ก็จะมีระยะเวลาในการจัดเก็บไว้ห้าปี แบบฟอร์มใบขออนุมัติส่งพนักงานไปอบรมนอกสถานที่เนี่ย มีระยะเวลาในการจัดเก็บสองปี แบบฟอร์มการประเมินสถาบันบริษัทหรือวิทยากรฝึกอบรมเนี่ยนะครับมีระยะเวลาในการจัดเก็บสองปี แบบฟอร์ม การบันทึกแผน การปฏิบัตินะที่จะมีการมอบหมายงานกันอะไรต่างๆเนี่ยหลังการฝึกอบรม ก็จะเก็บไว้สองปีนะครับ ใบแสดงการฝึกอบรมก็จะเก็บไว้ตลอด อายุงานของพนักงานนะครับ แบบฟอร์มบันทึกประวัติการฝึกอบรมหรือว่า Training Record เนี่ย ก็จะเก็บบันทึกไว้ตลอดอายุงาน แบบฟอร์มกำหนดการฝึกอบรมทั่วไปสำหรับพนักงานใหม่ก็จะเก็บตลอดอายุงาน แบบฟอร์มประเมินทักษะแบบองค์กรที่ทำ Skill Matrix เนี่ยนะครับก็จะเก็บไว้สองปีนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อ่ะให้ฟังเป็นตัวอย่างนะครับ ประเด็นมันอยู่ไปตรงนี้ว่าไอ้ระยะเวลาการจัดเก็บเนี่ย เรานับกันยังไง ระยะเวลาในการจัดเก็บเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วมันก็จะหมายถึงว่าระยะเวลาในการจัดเก็บไว้หลังจากที่พนักงานพ้นสภาพไปแล้วคือ ตลอดเวลาที่จัดเก็บกับเราเนี่ย ตลอดเวลาที่เขายังคงเป็นพนักงานของเราอยู่เนี่ยเช่นเราจัดเก็บข้อมูลใบขออนุมัติฝึกอบรมภายนอกของพนักงานไว้อย่างเงี้ยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่เขาเป็นพนักงานของเราเนี่ยเราก็ควรจะต้องจัดเก็บไว้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับเว้นแต่ว่าท่านจะกำหนดเงื่อนไขเป็นอย่างอื่นอ่ะยกตัวอย่างเช่น แม้ เขาจะยังคงเป็นสถานะ มีสถานะการเป็นพนักงานเราอยู่นะ แต่เมื่อทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเก็บไว้สองปี หลังจากนั้นก็ทำลายเลยต่อให้พนักงานเนี่ยมีอายุงานหรือทำงานกับเราต่อเนื่องอีกห้าปีสิบปีเนี่ยเราก็ทำลายทิ้งแบบเนี้ย มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะ คือเมื่อมีการทำลายทิ้งเนี่ยนะครับมันก็คือทำลายทิ้งไปเลยนะคือลบทิ้งไปเลยนะ แล้วถ้าในอนาคตเนี่ย มันจะถูกเรียกออกไปเป็นพยานศาลท่านจะเอาที่ไหน ไปเป็นพยานศาลล่ะจะเป็นเอกสารที่เป็นพยานหลักฐานในการฟ้องร้องหรือดำเนินการกันในทางศาลล่ะ เพราะ พอกำหนดจัดเก็บไปแล้วเนี่ยแต่พนักงานไปลาออกอีกห้าปีให้หลังเนี่ยแล้วมีเรื่องคดีมีฟ้องร้องอะไรต่างๆกันเนี่ย ดังนั้นไอ้ระยะเวลาในการจัดเก็บเนี่ยควรจะต้องพิจารณากันให้ถี่ถ้วนนะครับว่า จะใช้กำหนดเวลาใด มันควรเป็น จัดเก็บไว้อีกสองปีหลังจากที่พนักงานพ้นสภาพลาออกไปแล้วนะครับยกตัวอย่างแบบเนี้ย มันน่าจะรอบคอบรัดกุมมากกว่า แต่ถ้าโอเคล่ะ มันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแหละในองค์กรของท่านน่ะ นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะจริงๆว่ามันจะเกิดหรือไม่ในอนาคตนะฮะ แล้วปรากฏว่าเก็บไว้สองปีหลังจากที่ฝึกอบรมเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านลบทิ้ง เอกสารนี้ไปเลยท่านทำลายเอกสารนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับเราค่อยไปวัดดวงกันว่าในในอนาคตข้างหน้ามันจะ มีการเรียกหรือจะต้องใช้เอกสารหลักฐานที่ลบทิ้งไปแล้วหรือไม่มันจะเป็นการเสี่ยงหรือเปล่า กับการที่เราจะไม่มีหลักฐานข้อมูลแบบนี้เอาไว้สำหรับดำเนินการในวันข้างหน้าซึ่งอาจจะต้องมีนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงบอกว่ากำหนดระยะเวลาในการจัดเก็บเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นระยะเวลาในการจัดเก็บหลังจากที่พนักงานพ้นสภาพไปแล้ว โอเคไหมครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็คงจะต้องใคร่ครวญ คงจะต้องดูกันให้ดีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือยกตัวอย่างเช่น ในบางอันนะในบางรายการเช่นที่บอกไปว่า เป็นใบแสดงการฝึกอบรมอย่างเงี้ยนะครับก็จะเก็บไว้ตลอด อายุงานของพนักงานเนี่ย มันก็น่าสนใจว่าคือ พอตลอดอายุงานเนี่ยหมายความว่าถ้าพนักงานยังเป็นพนักงานอยู่ พนักงานยังคงสถานะการเป็นพนักงานอยู่เนี่ย ก็จะยังไม่ลบทิ้ง พอพ้นสภาพการเป็นพนักงานไปแล้วก็จะลบทิ้งทำลายไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีคำถามที่น่าสนใจเหมือนที่คุยกันไปเมื่อสักครู่นะครับว่า แล้วถ้าสมมติว่ามันมีการหมายเรียกเอกสารนี้เข้าเป็นพยานนะครับในคดีหรือในการฟ้องร้องการใช้สิทธิ ทางศาลระหว่างกันอย่างเงี้ยเราจะเอาหลักฐานอันไหนไปแสดงอะ เราจะเอาหลักฐานอันไหนไปใช้ต่อสู้ นี่คือเรื่องที่น่าคิดเรื่องหนึ่ง ดังนั้นไอ้กำหนดระยะเวลาในการจัดเก็บเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่า เออพอมาดูมาตรฐาน คุณภาพนะครับซึ่งกำหนดไว้ในเรื่องของบันทึกหรือระยะเวลาในการจัดเก็บของบันทึกแล้วเนี่ย มันจะจบ มันคงต้องไปคุยไปหารือกันต่อนะครับเพราะว่าเมื่อจะต้องลบทิ้งทำลายมันหมายถึงการลบทิ้งทำลายจริงๆอย่างที่บอกนะครับมันจะไม่สามารถเอาข้อมูลนี้กลับมาใช้ได้อีกต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี ย่อยถัดไปนะครับซึ่งก็จะ ไปยกตัวอย่างให้เห็นถึง ตัวอย่างของการเก็บรักษา ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ขององค์กรแห่งหนึ่งซึ่งกำหนดระยะเวลาและก็วางหลักไว้รับรองว่าเป็นประโยชน์กับท่านแน่นอน